สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ เรามีนัดกันหลังข่าวภาคเที่ยงที่ Money Channel แห่งนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันอังคารก็เป็นรอบของโรงพยาบาลสุขุมวิทที่จะนำในเรื่องของความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ใช้ในการบำบัดรักษาผู้ป่วยนั้นนะครับ มาเสนอให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งครับ วันนี้เป็นเรื่องของผู้ป่วยอายุยังน้อยครับ ยังไม่ถึง 30 แต่ว่าไปลื่น ล้มแล้วก็ทำเอากระดูกสันหลังเนี่ยนะครับ ถึงกับร้าว แล้วเป็นยังไง ก็รักษาโดยการที่ ไม่ต้องไปทำอะไรมากนอกจากทำกายภาพ ซึ่งก็เผอิญว่าไม่หายครับ ทนอยู่ได้เป็นปี แต่ยิ่งนานเข้าเนี่ยลุกขึ้นก็ลำบากจนตื่นเช้าขึ้นมาจะลุกจากที่นอนก็ดี หรือว่านั่งทำงานจะลุกจากเก้าอี้ก็ดีปวดปวดมาก เดี๋ยววันนี้มีข้อมูลจากตรงนี้ครับ คุณหมอพูนศักดิ์อาจอำนวยวิพาท จากโรงพยาบาลสุขุมวิทมีข้อมูลในเรื่องนี้มาอธิบายให้ท่านฟังเป็นลำดับแรกขอเชิญติดตามจากอุ่นใจใกล้หมอครับ
ผู้ป่วยรายนี้ก็เป็นชาวอาหรับนะฮะอายุ 28 ปีนะครับมาด้วยเรื่องปวดหลังเรื้อรังมาเป็นปีนะฮะประวัติเดิมของเขาที่เล่าให้เราทราบเนี่ยนะก็คือว่าเขามีการลื่นหกล้มมาก่อนหน้านั้นประมาณปีกว่า นะหลังจากนั้นแล้วก็มีอาการปวดปวดหายหายมาตลอดนะครับมีการรักษาที่ประเทศเขาหลายครั้งนะครับโดยการรับประทานยานะครับหลังๆก็อาการปวดก็รุนแรงขึ้นนะครับแม้แต่รับประทานยาก็ ไม่ค่อยหายก็ต้องมีการทำกายภาพเพิ่มเติมมีการฉีดยาแก้ปวดเป็นครั้งคราวนะฮะยิ่งช่วงหลังๆนะฮะต้นปีนี้มาก็ค่อนข้างจะมีอาการ หนักขึ้นนะครับคนไข้ก็เลย ขอมารักษาที่เรานะครับเนื่องจากว่า มีญาติพี่น้องเขาเนี่ยเคยมารักษาที่เราแล้วก็หายดีก็เลยแนะนำต่อมานะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการตรวจก็พบว่าอาการปวดเนี่ยอยู่ที่บริเวณช่วงหลังนะฮะช่วงล่างนะครับตรงเอวนะครับนะแล้วก็บางครั้งก็จะมีการร้าวลงมาที่ตรงสะโพกสองข้างนะครับแต่คนนี้ไม่มีอาการชาร่วมด้วยนะครับมีแต่การปวดเป็นอาการหลักเลยทีเดียวแล้วก็มักจะมีอาการปวด เวลาเขาลุกนั่งลุกยืนหรือมีการเปลี่ยนอิริยาบถโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวะที่เขาลุกจากเตียงเนี่ยเขาจะปวดมากเลยตอนเช้า นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเขานั่งทำงานนานๆหรือนั่งขับรถเนี่ย แล้วลุกขึ้นมาก็จะปวดมากนะฮะอาการเช่นนี้เนี่ยนะฮะเราก็บอกได้ทันทีว่าน่าจะมีปัญหาที่บริเวณหลังนะฮะแล้วส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นที่กระดูกสันหลัง นะครับ หลังจากที่เราสอบถามประวัติได้ทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับเราก็ส่งเขาไปทำการตรวจร่างกายแล้วก็ตรวจเอ็กซเรย์พิเศษที่เราเรียกว่า CT scan นะฮะรวมทั้ง MRI นะครับนะ ซึ่งหลังจากที่เราทำการตรวจพิเศษแล้วเนี่ยเราก็พบว่า กระดูกสันหลังของเขานะครับมีรอยร้าวอยู่ นะฮะตรงช่วงกระดูกสันหลังข้อที่ 4 ต่อกับข้อที่ 5 ทางด้านหลังนะครับซึ่งจะอยู่บริเวณ แถวๆนี้นะฮะ ทีนี้เนี่ยอาการ กระดูกร้าวนี่นะครับของเขาเนี่ยเป็นลักษณะของการร้าวที่ไม่ได้แยกจากกันนะครับ แต่เมื่อมีการร้าวเกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็จะทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการปวดเนื่องจากกระดูกบริเวณนั้นจะไม่มั่นคงจะมีการขยับตัว เวลาเขาขยับร่างกายหรือขยับอิริยาบถนะครับบริเวณรอยร้าวนี่นะครับก็จะมีขยับไปขยับมาทำให้เกิดอาการปวด นะครับยิ่งช่วงหลังๆเนี่ยรอยร้าวก็ยิ่งกว้างขึ้นนะครับก็ทำให้เขาปวดมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เขามีอาการปวดรุนแรงแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้การรักษาในผู้ป่วยรายนี้นะครับนะฮะเราก็ได้มีการพูดคุยกับเขา นะหลายอย่างนะครับซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยนะครับการรักษาจะเริ่มจากการให้ยาประทานทำกายภาพบำบัดนะครับแล้วก็ใส่ตัวที่เราเรียกว่าเป็นเฝือกพยุงเอว นะครับนะฮะแต่ในผู้ป่วยรายนี้เนี่ยนะฮะจากประวัติเนี่ยเราได้ทราบว่าเขาได้มีการทดลองในการกินยาประทานยา มีการทำกายภาพมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะก็เป็นที่คาดการณ์ว่าการรักษาในเบื้องต้นแบบนั้นเนี่ยคงจะไม่ได้ประโยชน์นะครับผมก็เลยนำเสนอการรักษา ว่าจะต้องมีการยึดกระดูกให้แน่นขึ้นนะฮะเพื่อที่ทำให้กระดูกรอยร้าวที่กระดูกนั้นนะ เชื่อมติดกันก็จะแก้ปัญหาตรงจุดนี้ได้ สำหรับเทคโนโลยีที่เรานำมาใช้รักษาผู้ป่วยรายนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับนะเดิมทีการรักษาผู้ป่วยเช่นนี้นะครับเราก็จะทำการยึดกระดูกด้วยสกรูหรือว่า น็อตหรือว่า โลหะบางอย่างนะฮะเพื่อให้กระดูกข้อกระดูกเนี่ยมีการยึดติดกันสร้างความแข็งแรงให้กับข้อกระดูกบริเวณสันหลังทำให้กระดูกนั้นเชื่อมติดกันได้นะแต่การทำเช่นนั้นจะต้องทำการผ่าตัด ลงไปที่กลางหลังนะครับ แล้วเราจะต้องมีการแหวกกล้ามเนื้อออกสองข้างให้ถึงส่วนข้างของบริเวณข้อต่อเพื่อที่จะใส่สกรูเข้าไปการทำเช่นนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้มีการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อหลังค่อนข้างมากนะครับผู้ป่วยที่ทำเสร็จแล้วก็มักจะต้อง พักฟื้นนานนะครับแล้วมีการปวดหลังจากผ่าตัดค่อนข้างรุนแรงนะครับต้องใช้ยาแก้ปวดเยอะนะครับการพักฟื้นอาจจะถึง6เดือนหรือบางคนเป็นปีนะฮะกว่าจะคืนภาวะปกตินะฮะสำหรับเทคโนโลยีใหม่ที่เราแนะนำ ให้กับผู้ป่วยรายนี้นะครับเราเรียกว่าเป็นการผ่าตัดโดยการ เจาะรูนะครับหรือเป็นการผ่าตัดแบบบาดเจ็บน้อย นะครับโดยลักษณะของการทำนี่นะครับเราจะไม่ทำการผ่าตัดใหญ่นะครับไม่มีการผ่าตัดแผลยาวไม่มีการแหวกกล้ามเนื้อใหญ่นะฮะไม่มีการตัดกล้ามเนื้อออกนะครับเราจะเจาะรู ตามรูสกรูซึ่งในกรณีนี้เราจะเจาะแค่4รูนะฮะ4รูหลังจากนั้นแล้วเราใช้อุปกรณ์พิเศษในการ ส่องดูนะที่เราเรียกว่าฟลูโรสโคปนะฮะว่าถูกตำแหน่งหรือไม่ จากนั้นแล้วเราจึงจะสอดสกรูเข้าไปใน ช่องกระดูกนะฮะตามที่เรามองเห็นจากภาพเอ็กซเรย์ในห้องผ่าตัด นะครับ ตำแหน่งก็ถูกเช็คโดยตัวเอ็กซเรย์ภาพเอ็กซเรย์ว่าอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นแล้วอุปกรณ์ ที่นำมาใส่เนี่ยนะครับ ก็จะมีเครื่องมือที่จะประกอบขึ้นในการใส่ ช่วงเหล็กในการยึดติดกันนะฮะที่เราเรียกว่าเป็นบาร์หรือเป็นเหล็กท่อนะครับนะฮะสอดเข้าไปในรูนั่นเองนะครับนะแล้วก็ขันน็อตติดนะฮะวิธีการเนี่ยโดยหลักการไม่ยากนะครับนะไม่ยากแต่ต้องใช้เทคนิคค่อนข้างสูงนะฮะและการผ่าตัดอันนี้เนี่ยนะข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเสียเลือดน้อยนะเพราะเราแค่เจาะรูเล็กๆประมาณ1เซนติเมตรเท่านั้นเอง นะครับแต่ถ้าผ่าตัดใหญ่ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับก็เสียเลือด เยอะอยู่พอสมควรนะฮะแต่ในเช่นนี้เนี่ย จะเรียกได้ว่าเราเปลี่ยนแปลงการผ่าตัดใหญ่ให้กลายเป็นการผ่าตัดเล็กไปเลย และคนไข้ก็สามารถฟื้นตัวได้เร็วภายใน2วันคนไข้สามารถลงมายืนเดินได้ โดยที่เขาเจ็บน้อยมากนะการให้ยาก็น้อยมากนะครับยาแก้ปวดนี่ให้แค่วันแรกนั่นเองวันหลังๆก็เพียงแต่กินยานิดหน่อยนั่นเอง ซึ่งก็สามารถทำให้คนไข้เนี่ยฟื้นตัวได้เร็วนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกนะครับสำหรับผู้ป่วยรายนี้จริงๆแล้วก็ในประเทศเขาก็มีโรงพยาบาลมีหมอที่มีความรู้ความสามารถนี่แหละครับเพียงแต่ว่าอาจจะ เคยได้ยินได้ฟังว่า พี่น้องเพื่อนฝูงเนี่ยมารักษาที่โรงพยาบาลสุขุมวิทแล้ว ได้ผลเป็นที่น่าพอใจเขาก็เลยตัดสินใจมาให้คุณหมอพูนศักดิ์รักษาที่โรงพยาบาลสุขุมวิทอีกรายหนึ่งแล้วก็เป็นเรื่องที่ได้รับการดูแลรักษาได้ โดยใช้วิธีการ เทคโนโลยีใหม่เอาเรียกงี้แล้วกันนะครับใช้เจาะรูยึดสกรูเข้าไปที่กระดูกแทนที่จะเป็นการผ่าตัดซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมลองนึกถึงนะครับหากมีญาติมี ท่านที่รู้จักนับถือสมัยก่อนเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเป็นเรื่องของกระดูกสันหลังต้องทำการผ่าตัดเนี่ยแผลยาวเป็นคืบครับเพราะฉะนั้นสมัยนี้เนี่ยถ้าหากจะต้องผ่าตัดก็มีการผ่าตัดแบบเจาะสายทำแผลเล็กผ่านกล้องอะไรต่ออะไรซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องน่าสนใจนะครับ ต้องขอขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอในวันนี้โรงพยาบาลสุขุมวิทยังมีเนื้อหาสาระที่น่ารู้แล้วก็เป็นประโยชน์มานำเสนอในตอนต่อไปวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ